สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปหาเพื่อนนะคะ อาห้ามอาห้ามอาห้าม เปิดเพลงเปิดเพลง ล่ะ
ใช่ปลูก ปลูกแล้ว
บ้านบ้านใครอะ
เม็ดเม็ดทุเรียนอะเม็ดทุเรียนหมอนทอง
ปลูกที่ไหน
หลังบ้าน
หลังบ้านไหน
หลังบ้านหนูอะ
ตรงไหน
เดี๋ยวพาไปดู
ไม่ไปอ่ะร้อน
อืมก็ร้อนจริงนู่นน่ะตรงมันหนูมีต้นพริกสองอุ้ย
เออ มันร้อนมาก แล้วเขามีคนงานก่อสร้างด้วย
หนูมีต้นพริกสองต้นแล้วก็ต้นทุเรียนหนึ่งต้น
ลาเพนเซล ลาเพนเซลปวดท้อง <laughs> ลาเพนเซลท้องเสียไม่ไหว ไม่ไหวนะคะ วันนี้ไม่ไหวค่ะ ลาเพนเซลไม่ไหว
จุดๆอะ
จริง
แค่จุดดำๆอืมแต่ตรงหน้าผากกับคางหายหมดเลย
หน้าพี่ดีขึ้นเยอะมากอะ นะ หน้าผากกับคางหายใช่ปะแล้วแก้มอะ
ใช่ ส่วนแก้มมีรอยริ้วรอย
เหรอ แต่ดีขึ้นใช่ไหม
มีรอยสีดำอ่ะ สีดำอ่ะแล้ว
ดีขึ้นกับตอนแรกใช่ปะ
รอยดำอืม อันนี้ขึ้นกว่าเดิมอีก
แมว แมว แมวมองค่ะ อันนี้แมวมองของจริง
ในบ้านหนูกลัวน้ำด้วยนะ
<laughs> จริงเหรอ
ฉีดทีนึงไม่ได้เลย
ทำไมกลัวอ้าวแล้วไม่ใส่ปลอกคออย่างนี้เขาไม่หายเหรอ
ขนาดมันเป็น ฮะ
ไม่ใส่ปลอกคออย่างนี้เขาไม่หายเหรอ
ไม่หรอกไอตัวเนี้ยจับทีไรมันดิ้นหนีตลอดอ่ะมันดิ้นเข้าบ้านเลย แต่กาจะซื้อปลอกคอ
จับแมวก็ระวังนะคะ จับแมวต้องระวังนะเพื่อนๆ
ไม่ทันละ
ถ้าเกิดว่าแบบแมวที่เขาไม่ได้ฉีดยาแมวตามบ้านอะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาจะข่วนแล้วเขาก็จะกัดเราได้ มันนั้นเป็นอันตราย เราต้องดูด้วยว่าแบบว่าปลอดภัยไหม ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นแมวที่ไหนก็ตามนะคะ ต่อให้มีเจ้าของเราก็เอ้ย
เราควรดูก่อนว่าเขาฉีดวัคซีนหรือเปล่า
ถ้า ใช่แล้ว ใช่ และอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่ามีเจ้าของเรา
ถ้าเขาไม่ได้ฉีดพิษสุนัขบ้านี่คือเขา
ถูกต้อง
แพร่ได้เลย
แล้วเราก็ต้องไปเล่นกับแมวใครเราก็ต้องขออนุญาตด้วย ถ้าเกิดว่า ไม่ใช่คนที่เราคุ้นเคยรู้จักเนี้ย เราไปเล่นมันก็จะ ไม่ได้เนาะ บางทีแมวของของใครเงี้ยเขามีเจ้าของเขาก็หวงของเขาอะ เขาก็ไม่ได้อยากให้ใครมาเล่นกับแมวของเขา
แล้วก็บ้าน
เราต้องขออนุญาตก่อน
บ้าน
แต่ถ้าเกิดว่าเราคุ้นเคยกันอย่างเงี้ยอะ
อืม
อุ๊ยแมวยาดาอย่างเงี้ย พี่ไปเล่นพี่ไปเออทักทายอย่างเงี้ยโอเคเนาะ เราคือคนคุ้นเคยกันเงี้ยได้อยู่
อะอย่างสมมติหนูไม่รู้จักใครเลย แต่รู้จักแค่พี่เจคนเดียวแล้วพี่เจไม่ใช่แมวนะแล้วหนูไปเล่นแมวคนอื่นและแมวไม่ได้ฉีดพิษสุนัขบ้าแมวก็แพร่มา
ใช่
มาได้ดูเคยไปศึกษาอยู่
อืม
ทีเดียวเดือนเลย
อืมเอาเอาสาม
ว้าวเด็ก
เดี๋ยวพี่แม่แม่แม่พี่ถือเองเดี๋ยวมันหล่นในกระทะ
ๆโอ้โห
หล่นในกระทะนี่งานเข้าเลยนะคะ อย่าหา
โอ้ทำฟองใหญ่ๆเล
อ่า
ย ว้าว น่ากินน่ากินมาก
คืออะไรบอกเมนูอุ้ย
ไข่เจียวไข่เจียวแหนมบวกหมูสับครับ
ด้าม ด้ามจับด้าม ด้ามจับเป็นอย่างนี้นะคะ
ตามจับคือออนแอร์
อ่อนเอ
ออนแอร์มากเลย
แอนออนแอนออ่อนเอ แสงเขากับข้าวได้อยู่
ไม่พี่มันไม่มันไม่ใช่ทำอย่างนี้ มันต้องมันต้อง
เอาดิเอาดิ ไม่ไม่เดี๋ยวให้มันแข็งก่อนนะ
มันแซะมันต้องมันต้องแซะให้ข้างบนอ่ะมันข้างใต้
ให้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใช่ เข้าใจเข้าใจแต่ว่าให้มันแข็งก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแตก
ใช่ เอ้ย เอ้ย
เออ
ว้ายดูดิ
เออแน่ไหนลองแซะดิลองแซะดิ
อุ้ยเกือบ
เออให้มันเป็นแพก่อนนะไม่งั้นมันแตกนะ
เอออ้าวมันไม่ร่วง แต่แล้ว ไม่ร่วงเฉย
ฮะ
ไม่ร่วง
ไม่รู้คืออะไร
มันไม่หล่นเฮ้ยจะได้ รู้สึกใส่เยอะไปป่ะเนี่ยโอ้ยทำไมมันไม่เป็นทรงเลยมันต้องรอให้นานๆมันเอ้ย เลย
อ้าวหนูก็ไปยืนที่อื่นนี่ทำกับข้าวอะอย่าไปกลัวนี่กลัวแล้วมันก็จะไม่ได้นะ
อ้าวมันไม่เป็นมันไม่เป็นทรงหรือเปล่านะ
แต่ถ้าเด็กต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะถ้าเด็กทำกับข้าว
หนูเคยทำหมูสับแบบ สูตรมโนหนูอะ หมูสับหมักอะมโน
เหรอ
ลองชิมปุ๊บเอ้ยอร่อยจังเลย
อะไรคือมโน
สูตรมโนสูตรมั่ว
เหรอ
เออแล้วอร่อยเฉยเลยนะ
แล้วใครทำให้กิน
ทำเอง
ลอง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  ลองลองเออแซะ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 
ขอแซะ
ได้ยัง
ข้างใต้ได้แล้วข้างใต้ได้แล้วเดี๋ยวมันจะไหม้แล้วข้างใต้
ลองดู ได้แล้วได้
ข้างใต้
เอาเลย
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน นี่ ต่อเอ้ยมันมันแตกเลย
เอาดิ หนูต้องสองมืออ่ะ
เออ
ลองทำดูทำได้ไหม
มันไม่ได้ฝั่งนี้
อ่ะไม่ได้เดี๋ยวพี่ทำให้ถือถือกล้อง เออถืออย่างนี้นะถือดีๆถือให้มันเห็นโอเค
โอ้ยนี่ แม่เจน
ถือ
แม่ครัวเจนนะคะ
<laughs> นึกว่าทำไอ้นี่หอยทอด
เออเหมือนทำหอยทอดเลย
เออ
นี่นะโฉมหน้าแม่ครัว เออ
ผมหน้าแม่ครัวนะคะแม่ครัววันนี้
อืม ผู้ช่วยถือกล้อง
อืม เออดีมากดีมากถ่ายดีมาก
ปกติไม่มีใครถ่ายให้ครูอ่ะหนูถ่ายให้ครูทุกตลอดเลย
จริงเหรอ
ใช่
แล้วหนูถ่ายอะไรให้ครู
ถ่ายรูป ถ่ายรูปแบบรวมรวม
เขาไปทำอะไรอ่ะ
เขาจะไปลงเฟซเพจเพจวัดวิมุต
อ๋อโรงเรียนใช่ปะ
ใช่ ทำอะไรจะถ่ายให้ครูตลอด นี่ผู้ช่วยถือกล้องอยู่นะคะแล้วแม่ครัวก็ทำนะคะดู
เออ
ดูแม่ครัวนะแม่ครัวใส่กิ้งเลยนะคะ
<laughs> แซว แซวแม่ครัวนะคะชื่อเมนูคืออะไรคะ
ชื่อเมนูคือ ไข่เจียว แหนมบวกหมูสับ
เออถือโทรศัพท์ดีๆนะคะถือโทรศัพท์ดีๆนะคะคุณหนูคะคุณหนู
ตก ตกทีหนึ่ง
เออตกทีหนึ่งนะ งานเข้าเลยนะคะงานใหญ่เล
<laughs>
ย งานใหญ่เลยนะน้องหนูอุ๊ยน่ากินอ่ะ
พี่เจนคิดว่าหนูถือกล้องนิ่งเหมือนใช้ขาตั้งป่ะ
ใช่ค่ะนิ่งค่ะนิ่ง อื้อหือ น่ากินปะ
ดูโฉมหน้าโอ้โหดูไข่เจี
นี่นี
ย่ ว
ว้าว
โอ้น่ากินจังเลย
<laughs> อ่ะถือดีๆนะคะ อื
อู้ทำไมน้ำมันมันเป็นฟองขนาดนั้นนะ
ม ก็มันเป็นแหนมไงมันมีแหนมด้วยมั้ง
ตอนนั้นทำไข่เจียวแหนมแล้วมันไม่เป็นฟองขนาดนี้
จริงเหรอ โอ
น้ำมันฟอง้ดีๆจ้ะสงสัยมันมีหมูสับมาด้วยมั้ง
เอาแล้วครั้งนั้นหนูไม่ได้ใส่หมูสับเหรอ
ไม่ได้ใส่ใส่แหนมอย่างเดียว
จริงเหรอ
ใช่
อืม
นี่ค่ะนี่ค่ะเหมือนทำหอยทอดเลยค่ะใช้สองอันเลยเลย
อ่านี่ค่ะน่ากินไหม
โอ้น่ากินน่ากิน ที่จะทำเองดูดีเหมือนกันนะตั้งแต่หมู
อืม
ตั้งแต่อะไรนะหมูทอดกับ
เออ
มาม่า
ฟิลดีป่ะล่ะ
ฟิลดีมากดู
จะทำให้มันเป็นแพรแต่มันไม่เป็นแพรเนาะเพราะว่ามันแตก
มันเยอะอ่ะ
มันเยอะไปใช่ป่ะ
ไอ้ไอ้นี่มันเยอะไอ้เครื่องเครื่องเขาเรียกเครื่องอะไรนะ เอ่อวัตถุดิบอะวัตถุดิบมันเยอะไป
โอเคเรียบร้อยนะคะ
โอ้โหน้ำมันเป็นฟองเลยดูดูหน้าไข่ดูโฉมหน้าไข่เจียว เยี่ยมเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าชิมแล้วจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตัดไปที่